ฮะ เกียร์อะไรก็ได้เกียร์2ไปก่อน โอ้โห สุดจัดสุดจัด สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ คลิปนี้อยู่กับสิเบียร์ครับ L5018 ไถ อันพรวนครับ แต่ว่าวันนี้ก็ ใส่โบใหม่ครับผม ไถได้ตรงเหมือนตีไม้บรรทัดเลยครับ เราซื้อสลักมาพร้อมบูท600นะครับ สลักคัดท้ายเนี่ย ฮะ ไม่ค่อยออกว่ะเกียร์3เนี่ย อ๋อไถเกียร์3ครับ ฮะ โอ้แรงจริงครับแรงจริงครับโอ้โห แรงจริง ยังไม่พอ
ยัง
ฮะ
ก็ถ่ายให้ดูนี่ พอแล้วเอาถ่ายให้
ฮะ เอาอีกแล้ว แรงจริงเนาะ ไม่ดินเต็มผ่านงี้เรายังหมุนได้ ปกติเกียร์2หมดแล้วเนาะ
ที่จริงมันต้องเพิ่มเวทอีก
ฮะ
มันต้องเพิ่มเวทอีก
ก็เวทเอง ว่าเกียร์2ดูครับ ว้า ดันชั่วโมงเท่าไหร่ ฮะ ปกติดันชั่วโมงเท่าไหร่
นะ
ปกติดันชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงละ20 บาท 500
500ใส่โบยงี้ชั่วโมงละ1,000เลยเนาะ
ความ
แน่
ไปเอาไปใส่นะต่อ อันไม่ต่อรองเท้า
ฮะ อะไร
ไปเย็นเลย
โอ้ยห้อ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 ย เดี๋ยวไปดูตับไตไส้พุงกันครับ เดี๋ยวมาดูตับไตไส้พุงข้างในกันครับโอ้โหแรงจริงครับ แต่ท่อเอียงๆนิดหนึ่งเนาะ
มุนรอด ดิดยกฝาลง
ไหนเขาไม่มีสติกเกอร์เนี่ย
ไม่มี
ฮะ
ทำไงวะเนี่ย
ฮะ ทำยังไง
ร้อนเลยวะ
นี่ครับโอเค เอ้าไอดียังไม่ได้ต่อ
ช่างฟ้าตูดยังไม่ได้อุดเนอะ ตูดยังไม่ได้อุดตัวหนึ่งเลย
ไม่เหม็นเด้อมันจะพังเนาะ
อะไรยังไง
<laughs> มันจะพังเลย
ก็พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องรู้จักกันแล้ว ตรวจแล้ว พอแล้วพอแล้วเอาดังผักได้ไหม
ไหนรอบนี้เยอะ ต้องไปทำใหม่
เฮ้ย
นี่ครับเจ้าของรถ
มันเครื่องเหรอ
รู้สึกยังไง
อันนั้นจาระบี
ฮะสิเบีย
ที่ใส่จาระบี
รู้สึกยังไงได้โบใหม่ก็มีอันอยู่ผม
ไม่รู้สึกนะครับ
รู้สึกยังไง
เบาๆครับเชิบ
เบาๆ
ไม่ต้องแรงล็อกแค่นี้ก็พอแล้ว
มันต้องแรงนะ
ยังไม่แรงอ่ะ
โอ้โหเกียร์
เราไปแรงทาง
แต่มันปกติมันจะไถเกียร์3ได้ไหมไม่ได้เนาะ
ไม่รู้ไม่เคยลอง
มันได้แต่มันวิ่งอย่างงี้เนาะ
ทำช่างฟ้า
มันไปไม่ไหว
ไอ้เกียร์สามวางมิดผ่านอ่ะตั้งแต่เรารู้
เออ
เกียร์สามคือตัวด้วย
ดี อ๋อนั่นใครมาจากไหนนะ
นี่ไง นี่ไง
แล้วเอามาใส่ เขาเอามอไซค์ไปทิ้งอยู่นั่น
นี่ครับ
โอ้ จังฟ้าทำตัวอุดวะ
แค่นี้เอง
เออ ใจเย็นหรอก
โยนลืมตัวนะไม่ตัวอะไร
บางลูกเขาระบายสายไหม
แกไม่ค่อยว่าง
ใช่ไหม
เท่าไหร่นะ
แต่ช้าง
ฮะ
หมื่น
หมื่นเท่าไหร่
หมื่นเอ็ด
11,000เนี่ยได้ราคานี่แหละแต่ไม่บอกหรอกว่าร้านไหน
หาดูเอง
หรือต้องบอก
ไม่ต้องบอกหรอกสงวนลิขสิทธิ์สงวนลิขสิทธิ์ไว้
หาดูเอง
ไม่ต้องบอกนี่ครับร้านนี่ นี่ร้านนี่ร้านนี้
เบียร์ลูกชายคนเล็ก จังฟ้านี่ตัวอะไร
จะมาอะไร
นี่ร้านนี้
ฮะ
สีชมพูเนี่ย
ตายเลย
เสียงเดียวอะไอตัวนี้ไม่ work ไม่ผ่านเหรอ
มันต้องเอาสีน้ำเงิน H Y B เนอะ
ให้ฟ้าเนาะ
เดี๋ยวเขารู้จักรหัสด้วย
ให้ฟ้าเสียเงิน
มันสี สวย
ฮะ
คนละค่าย
อู้เร่งนะวะนั่น
นี่ครับเจ้าของรถ
ไม่ใช่เจ้าของอู
ไม่ใช่นะ
เจ้าของอู
โอ้โห
ความเรื่อง
โอ้เราของเราวิ่งไม่ทันแล้วเนาะทีนี้เนาะ
สู้คันบนไม่ได้อยู่ดีเลยเดี๋ยวคันบนเขาใส่แล้วก็แพ้อยู่ดี
เนี่ย เออ
ดูด้วย
ทำไงเราจะเร่งมันเขาอ่ะ
ไม่แรงเนาะพวกเราก็ไม่แรงเหมือนกัน
ลาก
ลากรถเกียวทีเนี้ย
รถเกี่ยวถ้าไม่
ลากเกียร์ห้าเลยวะทีเนี้ย
ถ้ารถเกี่ยวติด ลากเกียวไปได้เลยเนาะ
20
โอ้มันเหม็นอะไรอย่างงี้ป่ะเนาะมันเหม็นพวกนี้หรือเปล่า
มิ้นเลยเอ
เหม็นเลดนี่มั้งเนาะ ฮะ
จริงๆคือ
เธอจริงทำอะไรไหม
กูช่างไหน
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เขาอันนั้นอยู่
เนี่ยสายอะไร
ไซส์ มั่วช่างฟ้าค่อยมาถูกเราดิ
ฮะ
ไอ้ตัวนี้มันต้องอุดด้วยนี่
ไม่ต้องอันนั้นโทรเข้าไฟนั่นฝากขอบเบ้า
ตัวไหนวะ
เดี๋ยวให้ใจเย็นเลย
เออไอ้คันนั้นน่ะไอ้รถเกี่ยวคันนั้นน่ะอย่างงี้แหละเขาไม่ได้อัดอะไรไว้ดิ
ปล่อยไว้อย่างงี้นะ
รถเกี่ยวไว้
นั่นแหละปล่อยไว้อย่างงี้เลยไม่มีอะไรก็
พิมพ์ที่รักพี่ไหมวะ
มีรูแค่นั้น
นี่แบบ
ใส่แบบไหนนี่
เดี๋ยว
แบบนี้เนาะบิดง่ายเนาะเนาะ ง่ายไหมบิดตรงนี้ พวกนี้ยังยาว ตัดแล้วตัดยาง
พรุ่งนี้ไปไถที่ไหน
ไถนาที่พี่ไปอัดฟัง
ไม่ใช่จะไปไถทั้งคืนนี้โอ้โน <laughs> ไม่ใช่จะไปไถทั้งคืนนี้
โอ้ไถแต่ต้นวันเลยจบ
<laughs> ไม่นกลูนอนไม่หลับเนาะได้โบใหม่เนาะ <laughs> เดี๋ยวติดตามครับ
เฮ้ย ที่ยางไอ้สีชมพูน่ะเออ
ซีเบียดินระเบิด
โอ้คันนี้โหนเลยวะนักกีฬาเสียเขาเลย
ฮะ
อ๋อไปบอกว่าสาวระเบิดหน่อยดิ
แล้วใส่หม้อเตี๋ยวหนู
ฮะ
ใส่หม้อเตี๋ยว
เอางงก๋วยเตี๋ยวนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ตัดวางเอา ไม่ได้รัด
อ่านก็พา
ถ้าใส่อันนี้ไปเสียงมันจะเปลี่ยนไปกว่าเดิมไหม
เฮ้ยแต่ไม่ใส่ปลายเสียงไม่ออก
ฮะ
ปลายไม่ออก
เต็มไม่ออก เดี๋ยวตอนนี้ก็ ช่างจะจูนน้ำมันนะครับ
แต่ปั๊บเคล็ดลับไปเลย
นี่ ไม่บอกแล้วว่าจูนตรงไหนบอกให้ดูแค่นี้แหละ
เดี๋ยวได้กินเองมาหน่อย
นี่
ผมก็รู้ได้คอมเมนต์มาเกล้าเลย
ผมก็รู้ใครรู้บอกที
นั่นแหละบอกที่ว่าจุดตรงไหน
นี่ ว่าจูนตรงไหนขันน็อตเบอร์อะไร ใครรู้ขันน็อตเบอร์อะไร เอาเขาจูนตรงนี้นี่ ฮะ
ฮะ
อันนี้จูนได้ยังเนี่ย
จูนแล้วครับนี่จูนแล้ว2
กี่เกลียวเนี่ย
3
3
4 โอ้แรงนะนี่
4อู้ เยอะเถอะ
5โอ้
อันนี้สปริงอะไร
นะครับ
เนี่ย ฮะ
สปริง
เขาเรียกสปริงอะไร
ไม่รู้ครับ
เอา
ตามอาจารย์ฟาง
อ่ะโอเคครับ
ฝากช่องด้วยนะครับ
ช่องอะไร
ธนาทรัพย์ครับ
ช่องธนาทรัพย์
ฝากดูคลิปด้วยนะครับ
โอเคครับ
ถ่ายเหมือนกับพี่หมูนี่แหละครับ
อ๋อโอเคครับ
หมูน้อยเอ๋ หมูน้อยทุกเม็ดเลย
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ
รอติดตามรถ เท่าแก่เบียร์เนาะไม่ใช่เสียเบียร์แล้วก็เป็นเท่าแก่แล้ว
ทำไมเท่าแก่แล้ว
น้องทีมเขาเรียกเท่าแก่เบียร์ก็ไม่ได้เรียกเสียเบียร์
จะพูดนุ่มฟิล์มหน่อยจะมาเถอะ
อ่ะ เดี๋ยว คืนนี้สงสัยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเราจะคลองรถ
ไป โบใหม่ครับ
อ่ะโอเคครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามการทำงานหนักๆของคันนี้นะ อันนี้แค่เซิร์ฟๆนะครับ ยังไม่จูนน้ำมัน อันนี้จูนคลันอย่างเวียแรงอย่างเดียวหรือเวียรถอยู่นี่
ไม่เบียร์รอบไปเลิกไปรับแล้ว
ให้เรามันขึ้นเร็วอ่ะ
เพราะมันขึ้นเร็วกว่านี้อีกอู้ขนาดแค่นี้มันยัง
นั่นแหละนี่ยังไม่เต็มสูตรต้องเต็มสูตร
โอ้ต้องมีควันหน่อยๆเตรียมเป็นควัน
ใช่
อ๋อ
เออเราควันมันมีหมดเลย
อ๋ออ่ะโอเคครับ
เสียเริ่มเธอเลอะลืน
เดี๋ยวติดตามนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เพื่อนทำแล้วต้องทำให้เต็ม